สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างเขียวสายแตกพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ทำอะไรกันเนี่ย เมื่อคืนมันเทิง ไปหน่อยครับ แบตหมดเกลี้ยง นี่ คนโบกอะไรจะโหดแท้ ดูจะทำยังไงพี่น้อง เฮ้ยเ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 สียตูดเลยครับ เฮ้ยรถหลัง พอรถหลัง เสียเบียร์ครับเสียเบียร์สั่งการ ต้นไม้นะข้างหน้าต้นไม้นะนี่ ติดไหม ไปทางไหน นี่ครับเจ้าเคยใหม่ไพการเสียเบียร์ครับ หน้าฝนครับเมื่อคืนเปิดเพลงเยอะไปหน่อย สตาร์ทไม่ติด ต้องเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะทำยังไง ติดหรือไม่มาชมกัน เอาล้อไม่หมุนเลยครับ ติดไหม เดี๋ยวมาชมกันครับ <laughs>
เลยนู่นโน่น
เออ
นี่ครอนู่นครอ
ถอยบ่
เดี๋ยวรถไถดันได้
ถอยไปครับบ่ รถไถดันก็ได้ เดี๋ยว เปลี่ยนแผน เดี๋ยวให้เสียเบียร์ไปรถไถมาดันดู ได้ไหม ไม่รู้ว่าทีมงานจะเริ่มงานได้หรือเปล่าครับ เรามาดูกัน อ้าวจานเทิงเกาะไปข้างหลังเลย เกาะไปนู่นเลย เล่นอะไรกันไม่รู้พี่น้อง มาดูกัน ไปไกลเลยเลย เมื่อคืนเปิดเพลงดึกนะครับน่าจะดึกผมกลับก่อน มาดู โอ้ยาวลงบ่อดิ ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นเคยใหม่ไพการครับ ติดไหม
เราไม่มีมวยคนดำ
ฮะ
ให้พี่เพิ่งกดดันแล้วเห็น
มันไม่หมุน เขาจะรถไถดันดันมันก็ไม่หมุนหรอก
ล็อก
มันเบา
แบตหมดเกลี้ยงไม่มีอะไรช่วย
ดึกบ่เมื่อคืน
มีอะไรเปิดเพลงจนหมด เปิดพัดลมไหม
<laughs> อ๋อเปิดพัดลมนอนอ๋อเปิดพัดลมนอนครับ เอา จานเทิงจะทำยังไงมาดูกันครับ ระวังท้ายหลุดนะ จะดันไปหน้าหรือเปล่าเลย
ให้เก๊กด ทำเกียร์กดดันแล้วก็ดัน ไม่ม้วน
มันต้องกดน่ะ เอ้า โอ้ล้อไม่หมุนพี่น้อง มันต้องกดหรือเปล่ากดแล้วก็
กดมา ดัน
กดแล้วดันน่ะกด นี่ครับ นั่นแหละ นี่ครับ ไม่ติดพี่น้อง <laughs> โอ้งานเข้าแล้วสายพ่วงก็ไม่มีครับ จะเอายังไง กดก็ไม่หมุนเลย มาดูจะทำไงครับ เสียเบียร์ดันตูด
เอาดัน
ระวังปลายนะ <laughs> ไป
อะไรไหม
มันแคบเหรอมันไปได้ไหมเล่น ไปได้ไหม ได้
เป็นอะไรไหมพี่
ไม่ขยับไปทางนู้นอีก
ฮะ
ขยับไปนู้นอีกก็ได้
ถ้าช่วงพี่ดันเนี่ยมันโดนอะไรไหม
ยกขึ้นอีกยกขึ้นสูงแล้วบ่
ได้ไหม
ได้ เลย เดี๋ยวเรามาลุ้นครับว่ามันจะติดไหม เอาผลักกันไปไหนนี่ ผลักกันไปไหนเนี่ย ไปที่แห้งหรือเปล่า เรียบร้อยครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ สุดจัดเลย เยี่ยมจริงเลย แม่ เย้ พระเอกขี่ม้าส้มมา ฮะพระเอกขี่ม้าส้มมาบ่ เย้ เสียเบียร์ครับ พระเอกขี่ม้าส้มมาใช่ไหม ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ติด ฮะ สดชื่น ครับ เปิดพัดลมนอนเมื่อคืนครับแบตหมดเกลี้ยง ดาวร็อกกี้ ย่า สายลั่นพี่น้อง โอ้ ตอนนี้ก็เละไปหมดเลยครับเนี่ย นี่ครับ อู้ รถใครมานั่น ร็อกกี้ใครนั่น ปาด โอ้โห ชมรมร็อกกี้ครับโอ้ร็อกกี้เยอะเท่ว่ะ นี่ อู้ร็อกกี้ใครนั่น น้องใหม่บ่ ใช่ไหมรถปลาทงใช่ไหม นี่โอ้ หนุ่มธนภูมิสายร็อกครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่พี่น้อง แหมสวยเหลือเกิน อยากเจอขึ้นบ่อป๋า นี่ครับ โอ้ย ป๋าขึ้นโชว์หน่อย ขึ้นบ่อโชว์หน่อย โอ้ยางใหม่ อยู่ใกล้พี่น้อง โอ้ ป๋าดีครับ เออไปไหน ทำไมหล่อแท้รถอ่ะ สุดยอดเลยเท่าไหร่วะ42ใช่ไหม ได้ตาหวานอีกยางใหม่6 เส้นอ่ะ
เส้นครับยางใหม่ครับ
โอ้ยางใหม่พี่น้องดูรถใหม่ป๋าธง โอ้แน่นอนจริงครับ เอเย็นไหม โอ้ป้าสวัสดีครับ เอเย็นไหมผมใส่จับเอดูก่อน ไหน โอ้ปิดแอร์เฉยเลย โอ้ แน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ